โอเคนะ เอาล่ะ เริ่มต้นแล้วนะ <laughs> อ่ะแล้วนะใช่ไหมอ่ะแล้วใช่ไหมอ่ะโอเค เอาล่ะค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม My Hero อีกแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา <coughs> สร้างผู้คุมกันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างผู้เล่น Squid Game กันนั่นเองเย้ ซึ่งก็อยากจะสร้างให้เสร็จไปแหละเนาะ ไม่มีใครขอมาเลยหรอเสียใจจังเลยอยากให้มีคนขอเข้ามาบ้างนะว่าอยากให้ทำอะไรตอนเนี้ยนึกไม่ค่อยออกนะคะแต่ที่รู้คืออยากสร้างผู้คุมนะ เราก็มาสร้างกันเลยดีกว่าโอเค เดี๋ยวขอเป็นหมายเลข067แล้วกันนะคะทุกคน ใช้สีประมาณนี้เลยนะ ใช้สีโดยรวมจะประมาณนี้เลยนะทุกคน รองเท้าของผู้เล่นเนี่ยแต่ละคนเลยนะคะ โดยรวมเนี่ยจะเป็นสีขาวมาเลยเนาะ แต่ว่าเราจะขาวแบบธรรมดาโลกไม่จำนะคะมันคือสีขาวแดงเนาะใช่ไหมสีขาวแดงนี้ ออกโทนชมพูชมพูหน่อยๆนะคะ คนก็ เราชอบมากเลยแล้วก็เลย เดี๋ยวมาสร้างเป็นรองเท้าแบบโอโรสละกันดีไหมอ่ะ ได้ไหม ได้แหละเนาะ ตึง ตึงโอเค นี่ได้ แล้ว ตึง เดี๋ยว ถ้าทำไม่เสร็จไปในคลิปนี้ขออภัย แต่เราว่าสีชมพูโอโรสไม่ค่อยเหมาะเลยนะคะ เนาะ มันไม่ค่อยเหมาะอะทุกคนคือ บอกก่อนเลยว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะ สำหรับ รองเท้าผู้เล่นก็ต้องสีขาวคุมโทนแบบนี้แหละนะ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบรองเท้า เอ้ย สำหรับ ขากางเกงเนาะ อันนี้ก็ต่อบล็อกไปก่อนเลย ใส่ตามะเดี๋ยว ให้ฉันต่อบล็อกไปถึงตรงไหนกันเนี่ย เอาเขียวประมาณไหน เพราะว่า เราอ๋อนี่มันเขียวเดี๋ยว สีไม่ต่างกันเลยนี่อ้าวโถ โอ้โถ เดี๋ยวเอาสีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอา อ๋อนะ อ๋อ ขอโทษค่ะทำผิดค่ะ ต่อบล็อกผิดเดี๋ยว พ่นสีไปถึงนู้นเลย อ่ะ อ๋อการตัวสูงสูงเดี๋ยวแบบว่าการตัวใหญ่เนี่ยมันจะอยู่อีกไม่นานแล้วนะทุกคนมันก็จะหายไปแล้วอ่ะดูทำไมอ่ะ โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย ดูสิ รองเท้าเปื้อนหมดเลยอะ แล้วต้องมีที่คลุมรองเท้านะคะ เดี๋ยวเราใช้บล็อกสีขาวคลุมรองเท้าไว้ก่อนได้ไหม เพราะว่าตอนนี้เราทำส่วนขาอยู่อะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาทุบบล็อกออกนะ โอเค ตอนนี้ก็ปิดแล้วนะ เดี๋ยวสำหรับรองเท้าก็ปิดไว้ก่อนเลยนะคะ ที่พ่นสีก็ต้องมีตัวปิดเอาไว้ก่อนนะคะ มันจะได้สีไม่เลอะเนาะ โอเค นี่ โอ๊ย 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 อ๋อนี่ไง โอ้ เพียบเลยอะ โอ้ย ปืนพ่นสีแบบ ปืนพ่นมันมาก อ๋อ นี่ไง นี่กันไว้พอดีเลย นี่พ่นสีเสร็จแล้ว นี่ พ่นสีประมาณนี้ได้ไหม ได้แหละ ได้อยู่ แล้วก็ทุบบล็อกแบบนี้เลยนะ ทุกคนก็คือทุบไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจแล้ว เพราะว่าบล็อกอันนี้มันเอาไว้ปิดกันสีมันเลอะโดนรองเท้าสีขาวเฉยๆนะคะ มันไม่ได้เป็นบล็อกที่จำเป็นต้องสร้างเนาะ
อืม นะ เป็นไงบ้าง อย่ามึนหัวนะ
เราต้อง ดูแล้วว่าขนาดตัวเนี่ย ประมาณไหนเนาะ ประมาณมือของน้องยองอูนะ เดี๋ยวเราต้องกะขนาดเอาไว้นะคะ แบบนี้เลย ทำบล็อกเป็นขีดเส้นเอาไว้นะคะ แบบนี้เนาะ
ฮัลโหล
แต่
โมคุยได้ป่าวะ
ข้างบนมันก็จะเป็นแบบ
เออไอเรื่องพอร์ตอะมิน
สีแบบเข้มๆแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยเว้ย
สีเข้มๆแบบนี้เนาะ
กูก็เลยงงตอนที่เขาถามอ่ะคือตอนแรกที่เราเคย
มันก็จะเป็นสีเขียวเข้มประมาณนี้นะคะได้ไหม
เออน้องถาม ก็เลยงงเพราะว่าแล้วก็ถ้าพี่
ได้ไหมคะ ได้เนาะ
เขาจะมีคน request port ให้ชัวร์เลย
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเงานะคะ
น่าจะต้องให้คนที่เขา
เราวาดรูปด้วยบล็อกนะคะ
เพราะเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมา
เออ
สอนนะว่า
เขาเปิดได้เลยเพราะตอนแรกคุณจะเข้าไปเปิดอยู่มัน
เรา ถ้าเกิดเราอะอยากทำแต่ว่าก
บอกว่า อ่านได้เลย ไอ้
ลัวว่าต้องอายุเท่าไหร่หรอถึงจะทำได้อะค่ะ ความสามารถมันไม่ถึงหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ก็เขาคุยกับเขาทำได้แต่ว่ามัน
เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็คือเขาเป็น คือเมื่อก่อนนะเขาเป็นคนที่ว่าจะเปิดพอร์ตไหนใช่ไหมเสร็จปุ๊บ
ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าใครอยากทำอะไรเนี่ย แล้วก็ทุกคนน่าจะอยากหาความสามารถของตัวเองนะคะ
สุดท้ายก็ไม่ใช่หรอก
ให้ทุกคนทำไปเลย
เราเข้า
ให้ทุกคนทำไปเลยนะคะ
เครื่องมันทะลุข้างนอกได้เลยไงแล้วกูเข้าไปเช็คดูเราไปพอ
ไม่ต้องสนใจหรอก ว่าเราจะเก่งหรือไม่เก่งนะคะ
ว่า status
เราทุกคนมีความสามารถเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ก็เลยเออ กูไม่ได้ไปเซ็ตอะไรกับมันเลย
ใครไม่เก่งก็
เออ
ลองทำนะคะ เดี๋ยวถ้าทุกคนทำไปสักพักนึงเนี่ย
เขา
ทุกคนก็จะเริ่มชำนาญกันเองนะคะ
เขาจำว่า ก่อนที่มึงอยู่นั้นอะที่มึงเห็นเนี่ยแค่นั้นแหละ
ทุกคนจะ เริ่มชำนาญกันเองเลยนะคะ
แค่นั้นเอง
โอเค
ก็เปิดไม่เขา loading ก่อนเพราะว่าตัวที่กูจะเข้าไปเล่นกับ
เราอยากเปิดเป็นแบบ
firewall แล้วปรากฏว่ามันไม่เจอใช่ป่ะ
รูปนะคะ เราลืมนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ
กูกลัวมันจะเป็นพวก เพราะว่ามัน
เราต้องแบบว่า
พอกูจะเปิดไอ้ตัว firewall มันบอกว่า
เดี๋ยว เปิดปิดอีกโอ
มันไม่เป็นเหมือนกับพวกไฟล์ที่กูเคยเจอนะกูก็ไม่กล้าที่
้ มินิเวิร์ด เดี๋ยว โอเค เปิดรูป Squid Game เลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวกูจะออกไปข้างนอกอ่ะ
search Squid Game
เดี๋ยวค่อย
นะคะ
ก็ มันจะมืดไงก็เลยต้องรีบไปก่อน
Squid เขียนแบบนี้เลย ใช่ที่ไหนนี่ โอ้โห มันก็หาได้เหรอ
ที่ไหน
โอ้โอเค ชุด
ของ
ผู้เล่นเหรอ ผู้เล่นนะ
เสื้อธงใช่ไหม อ๋ออันนั้นคือเขาเป็นคนให้เครื่องนั้นบอกว่าตอนที่
Squid Game ผู้เล่นเหรอ เขียนนี้ก็ได้ฮะ ผู้เล่น
เขาธงใช่ป่ะ
ผู้เล่น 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 โอ้มันต้องแบบนี้สิ มันต้องหาแบบนี้ไม่งั้นทุกคนก็จะไม่เห็นรูปที่แท้จริง
กูไม่ได้คุยกับ firewall
โอ้โห รูปเพียบเลยนะคะเนี่ย โอ้โห
อ๋อแม่
คุณตาของเรา โอ้ มันแบบนี้นี่เองแต่ว่า เราเอาแบบนี้ดีกว่าทุกคน คือเป็นเสื้อไปเลยใช่ไหม ได้ไหม เดี๋ยว เอาแบบนี้แล้วกันนะ แบบว่าเราต้องใช้สีตัดกันนิดนึงนะคะ เหมือนเงาอ่ะ เหมือนเงา มันก็จะเป็นเงาแบบเงาตัดกันนะคะ แบบนี้นะ นี่ อู้ เงาตัดกันนะคะ ได้ไหมเอ่ย ตัดกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราตัดสินใจแล้วว่าจะทำแบบนี้ นะ ทุกคน อ๋อ เราต้องใช้เขียวรหัสนี้นะ รหัสเขียว8 ทุกคนมันจะเข้มมาก เขียวแบบเขียวเปเปอร์มินต์นะคะ ได้ไหมเอ่ย มันไม่ได้อะทุกคน มันก็สีเหมือนเดิมอะ มองยังไงสีมันก็เหมือนเดิมอะทุกคน โอ้ย ดูยังไงสีมันก็เหมือนเดิม
ผมไม่ว่าง
นี่อะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อผู้เล่นเนี่ย ตัวเตี้ยจัง
อ่ะโทร ไปแล้วเขาไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ย อู้สวย
จะไปฉี่ไปลูก
สวยนะเนี่ย โอ้ โอ้ยสูงเท่าน้องยองฮีเลยแต่ว่าหัวจะไม่ใหญ่เท่านะ คิดว่า มันก็น่าจะใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ
เอาเร็วเร็ว เดี๋ยวลาว่าเขา
โอ้ยน่ารัก ตัวผอมจัง ผอมเหมือนแบบขาดสารอาหาร เหมือนคนขาดอาหารเลยอะแบบคนขาดสารอาหารไม่มีข้าวกินเหรอ โอ้โหตัวแบบเล็กเกินไป เราคิดว่าตัวเขาน่าจะเล็กเกินไปหรือเปล่า เพราะว่า มันดูแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวฉี่แป๊บ
โอ้ปึกปึกปึก แบบเนี้ยได้ไหมอะ เดี๋ยว งั้นทุกคนเดี๋ยววางบล็อก วางบล็อกกี้ไว้ เราลืมสีนี้ได้ยังไงอะสีเนื้อ ที่จะไม่ต้องใช้กับหน้าคนนะคะ หัวคนแล้วก็อีกหลายอย่างเลยโหลืมได้ยังไงเนี่ย โหนี่ไงใช้สีเนื้อเยอะมากเลย แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าสีสันอื่น อีกมากมายบนตัวของผู้เล่นแต่ละคนนะคะ
กระเป๋าไม่เผื่อด้วย อีกแล้วพอแล้ว
เอาล่ะ โห สร้างบล็อกหัวถึงประมาณไหนดี
นี่นะ
ให้ไม่ให้หัวมันดูบี้เหมือนจอทีวีอะ หัวสี่เหลี่ยมอะ
แล้วนะ พอแล้วพอแล้วมึง
อ้อหัวสวยอยู่
มันมืดแล้ว
เร็ว พอก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดต่อ
โอ้ย ขี้เกียจสร้างจังเลยนะ
พอก่อนกระเป๋า
หน้าคนนี่ก็แบบสร้างยากสร้างเย็นจัง ปึ้ง อุ้ยหน้าแบน หน้าบี้เกินไปอ่ะ มันไม่ได้หน้าบี้เกินไป หน้ามันบี้เกินไปไหม
เฮ้ย
แบบเนี้ยเฮ้ยได้อยู่ มันได้อยู่
ไปเร็ว
หัวโล้น
ถ้าแม่ใส่หน้ากาก
โอ้ย หัวโล้นด้วยอ่ะโอ้ยตลกจัง
เฮ้ยลืมปิด กินน้ำให้มัน
เอาล่ะ โอ้ยเหนื่อยจังเลย อุ้ยผมพระเอกได้อยู่ สุดท้ายก็คือไม่อยากทำผมยาวแล้วนะขี้เกียจมาก คือมันก็ง่ายๆโอ้ย โอเค
บอกย่อยป่ะเราไม่มีถ้วย นี่
อ๋อ สวยนะเนี่ยอ๋อหล่อแล้วเนี่ย หล่อล่ำเกิน โอ้ น่าหล่ออ่ะ วิสุดยอดโมเดล
ใส่หน้าแล้วพอแล้ว
อ่ะ เอาเพชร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 เดี๋ยวเพชร ลูกกระตาเป็นเพชรเลยนี่เพราะว่า เงินมหาศาลจำนวนเงินมหาศาลนี่โว้ ตาดูแบบ ตาต้องเป็นเพชรสิคะเพราะว่า เงินรางวัลของเกมมันเยอะมาก น่ารัก สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย ปึ้งปึ้งอันนี้ แบบนี้สมบูรณ์เลย โอ้ มันช่างงดงามเลยเช่นนี้งั้นสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า